แฟนคลับสงสัยกันหนักมากนะคะว่าความรักนั้นถึงจุดสิ้นสุดแล้วหรือเปล่าสำหรับคู่ของคุณกวาง วรรณปิยะนะคะกับไฮโซเฮ้าส์เนื่องจากช่วงที่ผ่านมาเนี่ยไม่ค่อยได้เห็นทั้งคู่หวานออกสื่อกันเลยค่ะ แต่ล่าสุดนะคะเรา เอฟ ซี ก็สบายใจได้เพราะว่าคุณกวางนั้นออกมายืนยันแล้วว่าความรักนั้นยังหวานเหมือนเดิมอ่าโดยเผยว่าตอนนี้ค่ะปรับตัวกันได้แล้ว หากถึงเวลาที่เหมาะก็คงจะเข้าสู่พิธีวิวาห์ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็อายุขึ้นเลขสามแล้ว ก็มีคุยคุยกันบ้าง ส่วนตัวก็ไม่ได้ดูที่ระยะเวลา แต่ดูที่ว่าทั้งคู่นั้นอยากจับมือใช้ชีวิตร่วมกันหรือเปล่า ส่วนตอนนี้เพื่อนๆก็เริ่มทยอยแต่งงานกันมากขึ้น แต่เจ้าตัวก็ไม่ได้กดดันมองว่าการแต่งงานนั้นเป็นความฝันของผู้หญิงทุกคน ส่วนตัวก็อยากแต่งเมื่อพร้อมค่ะ ที่ผ่านมานะคะความรักก็มีปรับมีคุย เรียกได้ว่าคุยกันตลอด แต่ไม่ถึงกับทะเลาะกันรุนแรง
อืม
เมื่อก่อนยอมรับว่าหวานมาก แต่ช่วงนี้ก็เบาลงเพราะว่าโฟกัสกับการทำงาน ส่วนประเด็นที่เพื่อนสนิทอย่างดิวอริสราก่อนหน้านี้ออกมาแฉเว็บพนัน เจ้าตัวก็ยอมรับว่าเป็นห่วงตามประสาเพื่อน แต่ก็มองว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา ตนเองไม่อยากจะตอบแทน ก็เลยคอยช่วยเหลือเขาในฐานะเพื่อนสนิท หากมีอะไรผิดพลาดก็จะคอยเตือนนั่นเองค่ะ
ครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ